สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงทำไมหุ้นที่ IPO เราอย่าเพิ่งไปตัดสินใจซื้อลงทุน จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ เพื่อนๆพี่ๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับที่ผมบอกว่าทำไมหุ้นที่ IPO อย่าเพิ่งตัดสินใจเข้าไปซื้อลงทุนนะครับไม่ใช่ว่าผมให้เพื่อนๆเข้าไปซื้อเพื่อเก็งกำไรเพื่ออะไรก็ตามนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปซื้อเพื่อเก็งกำไรได้เราสามารถที่จะเข้าไปซื้อเพื่อลงทุนในระยะสั้นได้นะครับการเก็งกำไรเนี่ยมันไม่สำคัญว่าเราจะต้องไปซื้อหุ้นอะไรนะครับหุ้นอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะเก็งกำไรได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าการที่เราจะไปซื้อเพื่อลงทุนเนี่ย เราจะไปซื้อแบบสุ่ม4สุ่ม5มันซื้อไม่ได้นะครับทีเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงไม่ควรไปซื้อหุ้นที่กำลัง IPO เพื่อจะลงทุนนะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทำไมนะสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับก็คงจะเจ็บกันมานักต่อนักแล้วกับคำว่าลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นโดยปกติหรือว่าลงทุนในหุ้นที่เพิ่งเข้ามาซื้อขายในตลาดเป็นวันแรกหรือที่เรารู้จักกันดีก็คือหุ้น IPO นะครับซึ่งถ้าขาดทุนกับหุ้นโดยปกติทั่วไปเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่ถูกไหมครับเพราะว่าหุ้นโดยปกติทั่วไปเนี่ยเราก็จะมีการวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ในภาพพื้นฐานของเขานะครับหรือว่าการวิเคราะห์ในภาพของทางเทคนิคก็ตามอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเรามีข้อมูลเรามีทุกอย่างที่พร้อมใช้แล้วแต่พอเราไปลงทุนเนี่ยเราเกิดผิดพลาดขึ้นมานะครับอันนี้คือมันยอมรับได้นะแต่ว่าการที่เราไปผิดพลาดกับหุ้น IPO เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างรับได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าหุ้น IPO เนี่ยข้อมูลน้อยมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับภาพพื้นฐานของเขาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเป๊ะไม่ค่อยแบบมีข้อมูลให้เราพลิกหน้าพลิกหลังดูได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงเลยข้อมูลด้านเทคนิคเนี่ยยิ่งไม่มีเลยนะครับเราต้องไปดูกันหน้างานแบบสดๆเลยนะครับซึ่งการที่เราไปขาดทุนกับหุ้น IPO เนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ มันก็น่าเจ็บใจนะครับสำหรับในส่วนของหุ้น IPO นะครับเราก็จะพบว่าในวันแรกๆเนี่ยจะมีแรงซื้อแรงขายเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่ามีวอลลุ่มการซื้อขายที่เยอะมากๆนะมันก็เลยจะทำให้หุ้น IPO ในช่วงนั้นนะครับในช่วงวันแรกๆเนี่ยมีราคาที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เย้ายวนใจของเราซะเหลือเกินนะครับที่เห็นราคาตรงนี้เฮ้ยเราซื้อไปแล้วราคามันยังขึ้นไปได้อีกขนาดนี้ขนาดนี้อะไรอย่างนี้นะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยโอ้โหรู้สึกแบบหัวใจมันเต้นพองโตเลยนะครับคือวาดฝันไว้เลยว่าถ้าเราเข้าไปซื้อแล้วเราจะมีกำไรขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งพอเราเข้าไปนะครับด้วยความที่เราเป็นมือใหม่ด้วยไม่รู้แหละเราเข้าไปนะครับเราไม่ได้เป็นนักเก็งกำไรนะเราเข้าไปแล้วก็ถือหุ้นตัวนั้นมา ในช่วง 2-3 วันแรกๆก็อาจจะยังเขียวอยู่นะครับด้วยความที่แรงเก็งกำไรมันก็ยังมีอยู่นะครับแต่พอผ่านไปหลายๆสัปดาห์หลายๆเดือนหรือหลายๆปีนะครับจากที่เคยเขียวก็กลายเป็นสีส้มกลายเป็นสีแดงนะครับสุดท้ายติดดอยเพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับกว่าที่ราคามันจะกลับเข้ามาที่ราคาเดิมของมันได้เนี่ยราคา IPO หรืออะไรก็ตามนะครับมันใช้เวลาค่อนข้างหลายเดือนหลายปีมากๆเลยนะบางคนเนี่ยถือเป็น 2-3 ปีนะครับราคายังไม่กลับมาที่เดิมเลย เนี่ยมันคือสิ่งที่น่ากลัวนะครับสำหรับหุ้น IPO คือสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มาขัดแย้งสำหรับคนที่ชอบหุ้น IPO นะผมไม่ได้บอกว่าหุ้น IPO เป็นหุ้นที่ไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าราคาหุ้นในช่วง IPO เนี่ยมันเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงมากๆนะครับการที่เราเข้าไปถือหุ้นในช่วง IPO แล้วก็คิดว่าจะถือหุ้นตัวนี้ลงทุนในราคาตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมมองว่าผมเสียเปรียบมากๆนะครับคือพอราคามันหมดความน่าสนใจในช่วงเวลานั้นแล้วนะครับราคามันมักจะกลับมาหาพื้นฐานที่มันควรจะมีนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่ากว่าที่ราคามันจะกลับไปที่ราคาเดิมที่เราถืออยู่ตรงนั้นน่ะมันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะดังนั้นผมก็เลยมองว่าราคาหุ้นในช่วง IPO เนี่ยเป็นราคาที่ค่อนข้างแย่สำหรับผมมากๆนะ ซึ่งเหตุผลที่ทำไมผมมองว่าเราไม่ควรที่จะเข้าไปซื้อหุ้นในช่วง IPO เพื่อตัดสินใจลงทุนนะครับผมจะแบ่งออกมาเป็น 3 ข้อนะครับดังนี้ ข้อที่1นะครับในช่วงแรกๆของการซื้อขายหุ้น IPO เหล่านี้มันมักจะมีวอลลุ่มเข้ามาซื้อขายแบบเยอะกว่าปกติมันก็เลยทำให้ราคาหุ้นมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงด้วยความที่หุ้น IPO มันก็เหมือนกับว่ามีสปอตไลท์ส่องมาที่ตัวหุ้นตัวนี้นะครับมันก็เลยทำให้ตัวหุ้นเนี่ยดูมีความน่าสนใจคนก็เลยเข้ามานะครับราคาหุ้นมันก็เลยปรับตัวขึ้นแบบรวดเร็วนั่นเองนะครับเพราะว่า demand มันเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะซึ่งถ้าเราไปซื้อหุ้นในช่วงนี้นะครับเราก็จะได้หุ้นในราคาที่แพงนะต่อให้หุ้น IPO ตัวนั้นเป็นหุ้นที่มีฐานะทางการเงินที่ดีมีงบการเงินที่ดีหรือว่ามีอนาคตของธุรกิจที่ดีนะครับคือเราสนใจหุ้นตัวนี้แหละอะไรประมาณนี้นะครับแต่ราคาณตอนนี้ผมคิดว่ายังไงก็ไม่น่าสนใจอยู่ดีนะครับเพราะว่าราคามันก็น่าจะค่อนข้างแพงมากๆเลยนะ ข้อที่2นะครับมันก็จะต่อจากข้อแรกนะครับการที่วอลลุ่มเข้ามาซื้อขายกันเยอะมากขนาดนี้นะครับมันก็เลยเกิดเป็นการเก็งกำไร เข้าใจนะครับมันคือการเก็งกำไรเพราะฉะนั้นการที่เราไปซื้อหุ้นในช่วงที่เก็งกำไรนะครับการเก็งกำไรเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับการเก็งกำไรเนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อในราคาที่ถูกแล้วก็ไปขายในราคาที่แพงนะครับการเก็งกำไรเนี่ยเขาไม่สนใจเรื่องราคานะครับไม่ว่าราคาหุ้นจะถูกหรือจะแพงเขาไม่สนใจเขาสนใจตรงที่ว่าส่วนต่างที่เขาจะได้อะมันเท่าไหร่ ถ้าสมมติเขาซื้อแพงเขาจะต้องไปขายได้แพงกว่าเนี่ยอันนี้คือการเก็งกำไรนะครับมันไม่เหมือนกับการลงทุนนะครับการลงทุนเนี่ยคือการที่เข้าไปซื้อหุ้นในราคาที่ถูก แล้วก็เก็บเกี่ยวปันผลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนเขาพบว่าหุ้นตัวนี้มันถึงราคาที่มันน่าจะเหมาะสมในการที่จะขายออกมาเพื่อทำกำไรแล้วอะไรประมาณนี้นะครับนักลงทุนคนนั้นถึงจะมีการขายหุ้นตัวนั้นออกไปแต่มันก็จะมีนักลงทุนบางคนนะครับที่ไม่คิดแม้แต่จะขายหุ้นตัวนั้นออกไปเลยด้วยความที่เขามองถึงอนาคตของตัวธุรกิจของหุ้นตัวนั้นๆแล้วว่ามันเป็นธุรกิจที่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับการที่จะเข้าไปถือหุ้นเพื่อลงทุนนะเราก็ต้องหาจุดที่คิดว่ามันต่ำที่สุดนะครับดังนั้นการที่เราจะเข้าไปซื้อหุ้นในช่วง IPO เนี่ยเป็นอะไรที่คือเราจะได้ของที่แพงมากๆนะครับคือถ้าเรารู้ว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่แพงเราก็จะไม่เข้าไปถูกไหมครับแต่ถ้าเรารู้ว่าตรงไหนมันเป็นจุดที่ต่ำนะครับเราก็จะเข้าไปตรงนั้นนี่คือแบบ common sense เลยนะ ข้อที่3เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับราคาหุ้นที่เข้ามาเสนอขายให้แก่ประชาชนทั่วไปในช่วง IPO เนี่ยเจ้าของกับที่ปรึกษาทางการเงินเขามีการตั้งราคาแบบฟันกำไรมากขนาดไหนซึ่งราคานี้นะครับเป็นราคาที่ยังไม่ได้ไปเสนอขายกันในตลาดหลักทรัพย์นะยังไม่มีการไปตั้ง bid ตั้ง offer กันในตลาดหลักทรัพย์เลยราคาก็แพงขนาดนี้แล้วนะครับคือมันแพงตั้งแต่เริ่มต้นแล้วการที่เราเข้าไปซื้อในช่วง IPO เนี่ยโอ้แน่นอนครับเราได้แพงแบบแพงคูณ2คูณ3เลยนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนั่นแหละพอราคามันหมดความน่าสนใจนะครับราคามันจะกลับไปยังพื้นฐานที่มันควรจะมีเพื่อนๆรอได้หรือเปล่าล่ะครับซึ่งก็ไม่รู้นะว่าต้องรออีกกี่ปีนะครับราคาถึงจะกลับมาที่ราคาที่เราเข้าไปซื้อ แล้วถ้าผมสนใจในหุ้นตัวนี้ล่ะผมควรทำยังไงดีในเมื่อหุ้นตัวนี้มันเป็นหุ้นที่เพิ่ง IPO เป็นวันแรก อันนี้เป็นคำถามที่ผมคิดว่าหลายๆท่านก็น่าจะมีคำถามอยู่ในใจนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมตอบให้เลยแล้วกันนะครับ ง่ายๆก็คือรอครับรอไปก่อนรอเนี่ยเป็นคำที่สั้นมากๆเลยนะแต่ถ้าให้เอาไปปฏิบัติเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยเนาะ คือผมยังคิดอยู่เลยว่าถ้าเกิดว่าผมมีลูกนะครับผมจะสอนให้เขาเนี่ยรู้จักกับการรอนะเพราะว่าเอาจริงๆนะครับ ผมกล้าพูดได้เลยนะว่าทุกคนเนี่ยคือสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องการอ่านกราฟได้ภายใน1ชั่วโมงการอ่านงบการเงินน่าจะเรียนรู้กันได้ภายใน1วัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะพลาดกันทุกคนนะครับคือมันน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะก็คือการรอนี่แหละคือทุกคนอ่านงบการเงินได้อ่านกราฟได้แต่หลายๆคนนะมันมีอยู่ไม่กี่คนที่จะรู้จักการรอนะครับซึ่งผมเองนะผมก็ยังมีความผิดพลาดเรื่องนี้อยู่นะครับคือผมกล้าพูดนะเพราะว่าผมก็บางทีผมก็รอไม่เป็นเหมือนกันซึ่งถ้าใครรอได้นะครับผมถือว่าเป็นคนที่สุดยอดมากๆเลยนะ คือเหมือนกับว่าเขาได้พรสวรรค์อย่างหนึ่งมาเลยนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็อยากจะได้มากๆเลยนะครับ มันไม่สามารถที่จะสอนกันได้จริงๆนะเรื่องการรอนะครับโอเคครับลงข้างทางไปค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับคำถามต่อมาคือแล้วจะให้รอนานแค่ไหน แค่ไหนคือการ รอนานแค่ไหนสำหรับผมนะครับผมมองว่าอย่างต่ำๆเลยนะครับก็คือ3ปี3ปีขึ้นไป3ปีนี่คืออย่างต่ำเลยนะถ้าต่ำกว่า3ปีนี่คือเป็นหุ้นที่ยังไม่น่าสนใจนะครับราคายังอยู่ในช่วงที่ยังเป็นการเก็งกำไรกันอยู่หรือบางทีราคามันยังอยู่ในช่วงที่สูงอยู่อะไรประมาณนี้แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับสำหรับผมเลยนะผมมองว่า5ปีขึ้นไปนะครับถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจเป็นหุ้นที่น่าเข้าไปอ่านงบการเงินน่าเข้าไปดูกราฟเทคนิคมากนะครับ ประมาณนี้ หลายๆท่านก็อาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมมันนานจังเลยอะ แต่ในความเป็นจริงนะครับมันจะนานประมาณนี้แหละคือถ้ารอได้ก็รอนะครับถ้ารอไม่ได้ก็ไปดูหุ้นตัวอื่นดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็มีหุ้นหลายๆตัวให้เราเข้าไปดูนะหุ้นที่มีงบการเงินมากกว่า5ปีก็มีเยอะแยะถมไปนะครับไม่จำเป็นต้องไปรอก็ได้เนาะ โอเคมองดูนาฬิกาก็โอ้โห10นาทีแล้วนะครับ ผมเองเป็นคนที่สนใจเรื่องนาฬิกามากๆเลยนะคือผมให้ความสำคัญเรื่องเวลามากๆเลยนะครับ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน <laughs> โอเคนอกเรื่องไปแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันก็ผ่านมาหลายนาทีแล้วนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะครับหรือว่ามีคำแนะนำชี้แนะอะไรก็ตามนะสามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับได้นะแล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ ช่วงนี้ฝรั่งซื้อกันเยอะนะ เข้าใจว่าซื้อมา2วันแล้วไม่รู้ว่าวันนี้จะซื้ออีกหรือเปล่านะครับก็มารอดูกันละกันนะครับ